ภูเก็ต ชื่อนี้ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วเนอะ ในฐานะจุดหมายปลายทางระดับโลก แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังภาพเกาะสวรรค์แห่งนี้เนี่ยเขาวางแผนอนาคตกันยังไง วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวเมืองอัจฉริยะของภูเก็ตกัน ใช่เลยครับ นี่คือคำถามใหญ่เลย ในยุคที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ภูเก็ตจะทำยังไงให้การเติบโตทางเศรษฐกิจมันไปคู่กับการรักษาคุณภาพชีวิตดีๆ ของคนในพื้นที่ได้ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้เนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในคำว่าเมืองอัจฉริยะนี่แหละครับ ก่อนจะไปกันต่อ มาทำความเข้าใจคำนี้กันสักนิดนึงก่อนนะครับ เมืองอัจฉริยะหรือ Smart City เนี่ยพูดง่ายๆ ก็คือการเอาเทคโนโลยีกับนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้บริหารจัดการเมืองครับทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป้าหมายสูงสุดก็คือทำให้คนในเมืองมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนนั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่สุดๆ กันก่อนเลย คือต้องบอกว่ารัฐบาลเขามีนโยบายชัดเจนเลยนะ ที่จะผลักดันให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองอัจฉริยะต้นแบบของประเทศเลย ซึ่งวิสัยทัศน์นี้มันใหญ่มาก แล้วก็ครอบคลุมการพัฒนาในหลาย ๆ ด้านเลยครับ แล้วแผนที่ว่านี่นะครับเขาตั้งอยู่บนเสาหลัก 7 ด้านด้วยกัน ซึ่งถ้าดูดีๆ นะครับ มันครอบคลุมแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่เรื่องปากท้องอย่างเศรษฐกิจกับการท่องเที่ยว ไปจนถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนภูเก็ตจริง ๆ ทั้งเรื่องความปลอดภัย สิ่งแวดล้อม สุขภาพ การศึกษา แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะถูกเชื่อมเข้าด้วยกันด้วยการบริหารงานของภาครัฐที่มันต้องทันสมัยขึ้นครับ โอเค จากภาพใหญ่ระดับจังหวัดใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองซูมเลนส์เข้ามาใกล้ๆ กันอีกนิด ลงมาดูในระดับท้องถิ่นกันบ้างดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆ เลยว่าไอเดียสวยหรูเหล่านั้นเนี่ยมันถูกเอาไปทำจริงยังไง และที่เราจะไปดูกันก็คือตำบลฉลองครับ ตำบลฉลองก็เป็นหนึ่งในตำบลของอำเภอเมืองภูเก็ตนี่แหละครับ มีประชากรอยู่ 27,000 กว่าคน ก็คือเป็นชุมชนจริง ๆ ที่มีชีวิตชีวามาก ๆ เลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องเจอกับความท้าทายแล้วก็โอกาสในการพัฒนาไปพร้อม ๆ กับภาพรวมของทั้งเกาะภูเก็ตนั่นแหละครับ และที่นี่เองครับ เราได้เห็นการลงมือทำที่มันจับต้องได้จริง ๆ ผ่านแผนงานของผู้นำท้องถิ่น คุณสำราญ จินดาพล นายกเทศมนตรีตำบลฉลอง ท่านได้วางนโยบายการพัฒนาที่ชัดเจนมาก ๆ สำหรับชุมชนของท่านเลย แผนพัฒนาของตำบลฉลอง 8 ด้านนี้นะครับ มันสะท้อนให้เห็นเป้าหมายที่ครบเครื่องมาก ๆ เลย มีตั้งแต่การวางรากฐานสำคัญๆ อย่างโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งแวดล้อม ไปจนถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจ การศึกษา และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้การบริหารมันทันสมัยขึ้นครับ และในบรรดาแผนทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีอยู่ 3 เรื่องที่ถูกยกให้เป็นภารกิจด่วนจี๋เลย เรื่องแรกคือปัญหาขยะ โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่มาก เพราะมันกระทบโดยตรงเลย ทั้งกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วย เรื่องที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องน้ำสะอาดครับ การพัฒนาระบบประปาให้มันสะอาด ได้มาตรฐาน แล้วก็เข้าถึงทุกคน เพราะน้ำนี่คือหัวใจของคุณภาพชีวิต แล้วก็สุขอนามัยของทุกคนเลยจริง ๆ และเรื่องที่ 3 คือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เรื่องนี้ต้องพูดเยอะเลย โดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ต การมีไฟส่องสว่างที่เพียงพอ มีกล้อง CCTV ที่ใช้การได้ดีเนี่ย มันคือการสร้างความเชื่อมั่น ให้ทั้งคนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาลองต่อจิ๊กซอว์กัน จะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่ทำในระดับท้องถิ่นที่ตำบลฉลองเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำไปเรื่อยๆ นะครับ แต่มันคือการสนับสนุนเป้าหมายใหญ่เรื่องเมืองอัจฉริยะของภูเก็ตโดยตรงเลย เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ อย่างการติดตั้งกล้องวงจรปิด ปรับปรุงไฟถนนในตำบลฉลอง มันคือการลงมือทำจริงเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ความปลอดภัยอัจฉริยะ หรือ Smart Safety ของทั้งจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง เหมือนกันเลยครับ การพัฒนาระบบจัดการขยะ การพยายามเพิ่มพื้นที่สีเขียว มันก็ไปสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่เรื่องสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ หรือ Smart Environment ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเสาหลักของแผนแม่บทเหมือนกัน และอีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นภาพชัดมาก การพยายามทำระบบบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว หรือที่เรียกว่า One Stop Service เพื่อให้ประชาชนมาติดต่อราชการได้สะดวกขึ้น นี่แหละครับ คือรูปธรรมของการมุ่งไปสู่การบริหารภาครัฐอัจฉริยะ หรือ Smart Governance ถึงแม้ว่าเราจะเห็นความพยายามที่น่าชื่นชมมากๆ ในระดับท้องถิ่นแล้วนะครับ แต่พอเราซูมกล้องกลับออกมาดูภาพรวมของทั้งเกาะอีกครั้ง ก็จะพบว่าภูเก็ตยังต้องเจอกับความท้าทายใหญ่ ๆ อีกหลายด่านเลยที่ต้องหาทางก้าวข้ามไปให้ได้ มีงานวิจัยที่เขาชี้ให้เห็นอุปสรรคสำคัญสำคัญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมจากการท่องเที่ยว ปัญหารถติดที่กระทบทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว หรือจะเป็นปัญหาคลาสสิกอย่างขยะกับน้ำเสียที่ยังรอการแก้ไขแบบยั่งยืน คือโจทย์ใหญ่ ๆ พวกนี้เนี่ย บางทีเทคโนโลยีอย่างเดียวมันอาจจะแก้ไม่ได้ทั้ง แล้วคำถามคือ เราจะรับมือกับความท้าทายที่มันซับซ้อนขนาดนี้ได้อย่างไง ก็มีนักวิชาการเขาเสนอแนวทางพัฒนาแบบองค์รวมขึ้นมาครับ เรียกว่า PICBID Model ซึ่งอาจจะเป็นเหมือนแผนที่นำทางในการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ นี่ครับ นี่คือหน้าตาของโมเดล PIBD เป็นเหมือนรูปดาว 6 แฉก ซึ่งแต่ละแฉกเนี่ยก็คือองค์ประกอบสำคัญที่ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกัน มันต้องไปด้วยกันทั้งหมด ขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้เลย โมเดลนี้เขาเชื่อมสี่ส่วนสำคัญเข้าไว้ด้วยกันครับ เริ่มจากตัว P คือ people หรือคน ต้องพัฒนาคนให้มีคุณภาพก่อน พอคนมีคุณภาพก็จะดึงดูด I ตัวที่ 2 คือ investment หรือการลงทุน ซึ่งก็จะสร้าง I ตัวที่ 3 คือ income หรือรายได้ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมี I ตัวสุดท้ายคือ infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งรองรับ โดยมี D คือ Digital Technology หรือเทคโนโลยีดิจิทัล กับ B คือ Big Data หรือข้อมูลขนาดใหญ่ เป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนและตัดสินใจ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันต้องโตไปพร้อมกัน ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การเดินทางสู่เมืองอัจฉริยะของภูเก็ตเนี่ย มันคือการหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ในระดับนโยบาย กับการลงมือทำจริง ๆ ในระดับท้องถิ่น คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อก็คือ เทคโนโลยีและพลังของชุมชน จะสามารถร่วมมือกันสร้างเกาะสวรรค์แห่งนี้ ให้เป็นทั้งบ้านที่น่าอยู่สำหรับคนท้องถิ่น และเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ หรือไม่